สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เรามาเป็นพลังงาน random ของ คุณแล้วก็เขานะคะ คนที่ คุณนึกถึงนะ เหมาะกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่านิ่งเงียบมีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้น ดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นไม่อิน ไม่ซีเรียสจนมากเกินไปนะคะ เรื่องราวอาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ หากใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวทิ้งลิงก์ LINE OA ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอดูพลังงานก่อน ดาวอังคาร ในฝั่งของเขานะคะ ของคุณจะเป็นในเรื่องของ ดาวเนปจูน ดาวเนปจูนในฝั่งของคุณเหมือนขึ้นมา คลิปไหนสักคลิปจำไม่ได้แล้ว จะอันนี้อธิบายให้คนใหม่ๆเข้ามานะคะ ได้รับฟังกัน ดาวเนปจูนเนี่ยอิทธิพลเขาจะหมายถึงแบบเกี่ยวกับ ในช่วงนี้หลายคนอาจจะมีการติดซีรีส์หรือว่า เกี่ยวกับหนังสือ หรือแม้กระทั่ง เกี่ยวกับความฝัน สิ่งอะไรที่ คล้ายๆกับการจินตนาการแบบนี้ด้วยก็ได้ แล้วก็ข้องเกี่ยวกับจิตสำนึก ความคิด แล้วก็ ถ้าเกิดว่าหลายคนในช่วงนี้บางคนดีกว่า ใช้คำว่าบางคนอาจมีการศึกษาเกี่ยวกับการดูดวง การดูโหราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นทางไทยทางตะวันตกอะนะคะ แบบบางคนก็แบบ ถึงกับขนาดซื้อคอร์สเรียนหรือ เรียนแบบจริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ให้ความสนใจกับศาสตร์ลึกลับ อะไรที่จับต้องไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกในหนึ่ง ให้ระวัง ในเรื่องของ การ เสพติดอะไรมากเกินไป อย่างเช่น ดูซีรีส์ สมมติดูซีรีส์นะคะ ก็ดูทั้งวันทั้งคืน ตื่นไปทำงานไม่ไหว อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะ ส่วนในเรื่องของตัวเขาเป็นมาคือดาวอังคารนะคะ อิทธิพลของเขาจะอยู่ในช่วงของการดำเนินชีวิต การกระทำ แรงขับเคลื่อนให้เขาต้องเคลื่อนไปข้างหน้า การยืนหยัดในตัวเอง แล้วก็ในบางคนไม่รู้ว่าดาวอังคารพื้นดวงเขาเดินดีหรือว่าเดินเสียนะคะ บางคนก็อยู่ในช่วงที่อารมณ์ฉุนเฉียวได้ง่าย โมโหง่าย หงุดหงิดง่าย ประมาณนี้นะคะ ในช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เขา มีความทะเยอทะยานอะไรในบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับอีโก้ด้วยก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะ ถ้าเกิดว่า เขาใช้ การขับเคลื่อนไปข้างหน้าในทางที่ถูกในจังหวะที่ดาวอังคารอยู่ในพลังงานของเขาเนี่ยจะดีมากๆเลยจะทำให้เขาเติบโตหรือว่าประสบความสำเร็จนะคะ หรือบางทีก็ได้รับเกียรติยศชื่อเสียงประมาณนี้ด้วยแต่ แบบประมาณความสำเร็จในชีวิต แต่ถ้าเขาอยู่ในช่วงที่อารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายทุกอย่าง พังได้เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้เปิดฝั่งเขาก่อนเนาะ9เหรียญ อาจจะเป็นในเรื่องของเงินนะ เงิน ทีนี้พลังงานในเรื่องของ ความสัมพันธ์น่ะ ตัวเขาเองอ่ะ บางทีก็มีความคิดที่ว่าการอยู่ห่างกันหรือการพักในความสัมพันธ์เนี่ย การพักชั่วคราวเนี่ย ดีกว่าไหม เพราะเหมือนกับคนสองคนในกรณีนี้ยิ่งอยู่ใกล้กันยิ่งเหมือนไม่เข้าใจกัน ตัวคุณความห่างนี้ทำให้คุณ บางทีตัวคุณ ดาวเนปจูนทำให้อารมณ์สวิงเหมือนกันนะ เดี๋ยว ดี เดี๋ยวเศร้า นะคะ บางทีในบางกรณีนี้อยากส่งข้อความหาเขา แต่ เขาน่าจะทำหรือพูดอะไรบางอย่างที่ ทำให้คุณเลือกที่จะไม่ส่งข้อความอะ เอาจริงๆแล้วอะความรักครั้งเนี้ย ทำให้คุณกลัวความรักไปเลยนะ หรือ ในที่นี้หลายคนคือขยาดในเรื่องของความรักไปเลยอะ ตัวเขาเองอะค่ะ ถามว่าไพ่5เหรียญ จริงๆแล้วอะตัวคุณ Hierophant พอคุณเริ่มปลงในเรื่องของความรัก Temperance ในหลายๆคน บางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยก็ได้จากคุณเคยยึดติดกับความรักครั้งนี้มากๆ เคยลุ่มหลง เคยเชื่อความรักครั้งนี้มากๆ แต่หลายสิ่งหลายอย่าง Temperance มันเปลี่ยนไป ตัวคุณเองจากเคยลุ่มหลงตอนนี้เหมือนแบบปลงเลยอะค่ะ ไพ่ Hierophant คือการปลงในเรื่องของความรัก แล้วก็คุณมุ่งเน้นไปในเรื่องของ การประสบความสำเร็จในชีวิตหรือแม้กระทั่ง รู้จักเลือกคนเข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคม connection อะไรก็แล้วแต่ นะคะ ในช่วงนี้เก็บบ้านให้โล่งๆ ทำความสะอาดบ้านให้ดีๆ พลังงานของคุณจะกลับมานะคะ ไพ่พอคุณปลงในเรื่องของความรักแล้วคุณนิ่งนะ หมายถึงว่าคุณน่าจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างที่ คุณจะไม่ยอมอ่อนข้อได้ง่ายๆแล้ว ถามว่าอยากมีการปรับความเข้าใจไหม ก็อยากมี แต่ เหมือนกับข้อตกลงในความสัมพันธ์นี้คุณมีความคิดที่ว่าเขาทำไม่ได้อะ เขาอาจจะเคยให้คำมั่นสัญญาหรืออะไรบางอย่างที่คุณเชื่อมากๆอะนะ ทีนี้อะในตัวของเขาเป็นไพ่5เหรียญการสูญเสียความมั่นใจ เอาจริงๆแล้วอะ จากที่เขาคิดว่าการอยู่ห่างกันอะหรือการยุติความสัมพันธ์มันดีกว่าไหม แต่ไปไปมาๆกลับไม่ใช่ เขาไพ่5เหรียญสำหรับนี้เป็นไพ่ตัวคนเดียว เขารู้สึกว่าการอยู่ตัวคนเดียวมันว้าเหวนะ มัน เหงานะ จาก เคยมีคุณถามว่าเป็นไงบ้าง กินอะไรยัง ตอนนี้ไม่มี เพราะคุณในความคิดของเขาอะ คืออาจจะเป็นความคุ้นเคยชินของเขาที่ แล้วในตอนที่มีคุณอยู่อะ ไม่เห็นค่า คือคุณก็คอย เทคแคร์ คอยดูแล คอยเอาใจใส่ เรื่องราวเล็กๆน้อยๆ ใช่ไหมคะ แต่พอวันนึงหันมาแล้วไม่เจออะ จริงๆ คนคนนี้เหมือน มีปมบางอย่าง คือไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะ เขานึกถึงวันเวลาที่คุณดูแลเขา คุณอ่อนโยนกับเขา คุณทำทุกอย่างให้กับเขา ซึ่ง The Empress อะค่ะ จะบอกว่าไม่ว่าเขาจะคบกับใครมาหรือ จะสาเหตุใดก็แล้วแต่ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาจริงๆ เขามาคิดได้ในตอนที่ตัวคุณในหลายคนอาจจะ move on แล้วซะด้วยซ้ำ move on ในที่นี้คือคุณไม่ได้หาคนใหม่ คุณไม่ได้เอาใครใหม่มาแทนที่ แต่คือ คุณเริ่มที่จะก้าวไปข้างหน้าในชีวิตของตัวเองด้วยทัศนคติ และอารมณ์ที่เป็นเชิงบวกมากยิ่งขึ้น ถามว่าคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไหม ก็ไม่ได้อยาก แต่คุณคิดว่าคุณทำอะไรไปก็ มันไม่ได้ดีขึ้นน่ะ นึกออกใช่ไหมคะ ถามว่ายากไหมในการก้าวออกมา6ดาบยากนะ แต่คุณก็เหมือนกับคนที่พยายามก้าวไปข้างหน้าในชีวิตของตัวเอง 5ดาบ 5ดาบ 3เหรียญ เขาอะรู้นะว่าตัวเขาอะอีโก้ค่อนข้างที่จะสูง อีโก้ค่อนข้างที่จะแบบว่า เขาเป็นคนที่ใช้อารมณ์หรือใช้คำพูดบางอย่างแน่ๆเลยที่ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้จบลงอ่ะ อาจจะเป็นคำพูดที่ เขาเหมือนพยายามกดคุณให้ตัวเล็กลง หรือให้เขาแบบดูตัวใหญ่ขึ้นกว่าคุณน่ะ ซึ่งคุณเคยยอมนะ คุณเคยประนีประนอมมาหมด ใช่เขาเคยมั่นใจ คนคนนี้เคยมั่นใจว่า ยังไงเขาก็จะมีความสุขกว่า เอาจริงๆแล้วอ่ะ แม้กระทั่งตอนเนี้ย เขาเองเขายังมีความมั่นใจเลยว่า เดี๋ยวคุณก็กลับมาง้อขอคืนดีเขา แต่คุณนิ่งมากยิ่งขึ้น คุณนิ่งแล้วคุณใช้สติมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรัก ถามว่าอยากไปต่ออยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบระยะยาวไหม อยาก แต่คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ด่วนผีผามหรือทำอะไรที่ทำให้ตัวเองอะไร้ค่าอีก ทีนี้เขาอะถามว่าพอคุณนิ่งใช่ไหม เขาเอาละเหมือนกับคนที่เฝ้ารอโอกาส เฝ้ารอโอกาสในการกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าภายใต้ความนิ่งของเขาอะเหมือนมีความรอบคอบอยู่นะ ตัวคุณเองหลายคนในที่นี้กลับมาอยู่กับครอบครัวหรือกลับมาอยู่กับ ความสุขภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ทำความสะอาดบ้านเก็บบ้านหรือมีความสุขได้เหมือนบ้านกลายเป็น safe zone ของคุณ เหมือนห้องกลายเป็น safe zone ของคุณประมาณนี้ด้วยนะคะ ตัวเขาเองอ่ะเขารู้นะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำให้กับเขาอ่ะ ทำมาจากหัวใจของคุณจริงๆ อีกในหนึ่งความสัมพันธ์เนี้ย คุณเองก็เริ่มลังเลเหมือนกันนะ แล้วความสัมพันธ์นี้เหมือนเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณ แล้วก็ให้บทเรียนคุณ เปลี่ยนชีวิตแบบครั้งยิ่งใหญ่และให้บทเรียนครั้งยิ่งใหญ่กับคุณด้วยนะ ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม ไพ่สองถ้วย เขายังรักคุณอยู่นะ เอาจริงๆแล้วว่าคนคนนี้รู้ว่า เขาว่า อย่างที่บอกว่าเขาใช้อีโก้แล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยยอมรับผิดใช่ไหม จริงๆแล้วเขามีความคิดมีความฝันในการกลับมาปรองดองในการกลับมาคืนดีกับคุณนะ มีความคิดในเรื่องของการชวนออกเดทด้วยเหมือนกัน ไพ่สองดาบ The Devil สองดาบห้าไม้เท้าแต่เหมือนตีกับตัวเองอยู่ขอดูหน่อยนะคะ ตีกับตัวเองเรื่องอะไร เพราะความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะมีปัจจัยที่2ปัจจัยที่3เข้ามาข้องเกี่ยว ปัจจัยที่2ปัจจัยที่3ไม่จำเป็นจะต้องเป็นมือที่3เสมอไป บางทีเป็นในเรื่องของความคิดทัศนคติ การวางแผนอนาคต การใช้ชีวิตอนาคต ความอยากได้อยากมีของแต่ละคนดูมีความต่างกัน ถามว่าตัวเขามีการแอบดูแอบส่องคุณไหม แอบมี จะตัดคุณก็ตัดไม่ขาด ไพ่7ดาบยังมีการ แอบดูนะ ไพ่7ดาบ ทำเป็น move on ทำเป็นก้าวไปข้างหน้า แต่ยัง move on ไม่ได้ 9ดาบเครียดกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น เขาน่าจะพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่กล้าสู้หน้าคุณอะ เพราะว่า เขาน่าจะทำให้คุณเจ็บหรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโดนหักหลัง หรือแม้กระทั่งนะคะ ตัวคุณนิ่งจนเขาเดาทางไม่ถูกว่าคุณยังโอเพนหรือเปิดให้เขาเข้าไปในชีวิตไหม อีกในหนึ่งความสัมพันธ์เนี้ยคุณน่าจะมีจุดยืนพอสมควร ถึง ทำให้แบบ มีปัญหากันขึ้นมา ถามว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น 1ดาบการตัดสินใจขอดูหน่อยนะคะ เขากลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆนะ แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ The Sun Chariot คุณจะได้ ปรับความเข้าใจกับเขานะ ซึ่งเขาอะจะเหมือนกับคนที่ พูดหมดอะค่ะ พูดหมดว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย เหมือนพูดเพื่อให้คุณแบบได้รับรู้ว่าที่เขานิ่งที่เขาเงียบไปเนี่ย เขาเป็นอะไร เพราะอะไรถึงนิ่งเงียบไป ซึ่งคุณสามารถที่จะเขาอะให้อำนาจการตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อกับคุณ แต่ถามว่าเขาอยากไปต่อและอยากกลับมาคืนดีกับคุณไหม อยากไปต่อและกลับคืนดี แต่มีความไม่กล้า ก้าวไม่เท้า มีความไม่กล้ามากพอที่จะ บอกคุณว่า เอ้ย เรามาไปต่อเรามาคืนดีกันนะ สองไม้เท้า ใช่ การติดต่อสื่อสาร ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดที่จะติดต่อสื่อสารนะคะ ถ้าเกิดคุณดาวคุณดิ่ง อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าพลังงานของคุณจะเหมือนสวิง หรืออยู่ๆนึกถึงเขา คุณรู้ไหมว่าคุณได้รับพลังงานจากเขาตรงๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ซึมซับพลังงานของคนอื่นได้ง่าย แม้กระทั่งไม่ได้คุยกัน หรือไม่ได้เจอกัน แต่คุณจะรู้ได้ว่า เฮ้ย ตอนนี้เขาเศร้าอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวอยู่ๆใจคุณมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ โหวงไปด้วย ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่นั่งสมาธิบ่อยๆอะนะคะ พลังงานจะรับส่งถึงกันได้ง่ายมากๆ ความนิ่งของเขา เขาเองเขาก็ไม่ได้สบายใจนะคะ เพราะว่า เอาจริงๆแล้วอะ ไพ่ราชาถือถ้วยอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน อารมณ์ค่อนข้างปั่นป่วนอยู่เหมือนกันนะ ถึงจะนิ่ง ถึงจะเงียบ เขาอะยังใช้ความรู้สึก ยังมีความรู้สึก ที่แบบ ห่วงใย นึกถึง แต่ค่อนข้างเก็บอาการ แต่ตัวคุณในความนิ่งของคุณ คุณจะใช้เหตุและผลมากยิ่งขึ้น คือคุณจะมีความคิดมากยิ่งขึ้นว่า ถ้าทะเลาะกันบ่อยๆ ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่น่าไปต่อกันรอดอะ คือคุณอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การทะเลาะกันไม่เข้าใจกันครั้งเนี้ยทำให้คุณเติบโตขึ้นในบางสิ่งในบางอย่างเกี่ยวกับความรักอะนะคะ เขาได้มีการปรึกษาผู้ใหญ่หรือคนที่เขาไว้ใจ อีกในหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนของเขาที่บอกว่าตอนที่เขาอยู่กับคุณหรือคบกับคุณคุยกับคุณ เขาอะดูมีความสุขมากกว่า ใช่ดูมีความสุขมากกว่าอยู่แล้ว เพราะคุณเสียสละความสุขส่วนตัวให้เขาหมดเลย นึกออกใช่ไหมคะ โดยที่เขาไม่ได้ ต้องทำอะไรมากมายอ่ะ 6ไม้เท้า การเดินทาง10ดาบ คุณรู้ไหมว่า ในช่วงที่เขากลับมาจะไม่บอกวันเวลานะแต่จะเป็นช่วงที่ คุณประสบความสำเร็จในชีวิตบางอย่างอ่ะเกิดขึ้น อาจจะเป็นธุรกิจหรือหน้าที่การงานของคุณ คือเขาเหมือนกับคนที่แบบ จำได้ไหมว่ารอจังหวะรอโอกาสในการพูดคุยกับคุณ แล้วก็เหมือนกับมาแสดงความยินดี ฉะนั้นแล้วอ่ะไพ่อ่ะราชินีถือไม้เท้าให้คุณมุ่งเน้นและโฟกัสไปในที่เรื่องหน้าที่การงานของตัวเองก่อน 10 ดาบ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยก้าวไปข้างหน้าไม่ต้องหันหลังกลับ เขาจะกลับมาเอง ในตอนนี้ตัวคุณนะคะคล้ายๆกับดวงกำลังขึ้นด้วย การเปลี่ยนแปลงเนี้ยเรื่องราวร้ายๆมันจบลงไปแล้ว แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกจมปักกับเรื่องร้ายๆ หรือก้าวไปข้างหน้าเพื่อทำให้ตัวเอง เป็นฝ่ายถูกวิ่งไล่ตามบ้าง ไม่ใช่วิ่งไล่ตามเขาฝ่ายเดียว คำพูดมันรุนแรงนิดนึงนะ แต่คือเรื่องจริง คุณจะได้รับการติดต่อที่ไม่ทันคาดคิดค่ะ อัศวินถือไม้เท้าเขาเหมือนกับเดินหน้าง้อคุณจริงๆนะ มาดูราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะคะ เมษสิงห์ธนู มีนกรกฎพิจิก กัน กุมตุลเมถุน กุม เดี๋ยวลืมไพ่ข้อความขอดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณสัก4ใบนะคะ มาที่ไพ่ใบแรกนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขารู้สึกอย่างไร ถึงเวลาที่เขาจะต้องรักษาตัวเองแล้ว ก็คือแบบเป็นการฮีลเยียวยา แล้วก็เหมือนตัวเขาเองก็ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเหมือนกันน่ะ หลายอย่าง มีหลายอย่างเลยที่ทำให้เขานึกถึงคุณ เขารู้สึกถึงคุณนะ แม้ตอนนี้จะอยู่ห่างไกลกัน มาดูว่าเขาอยากบอกคุณว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ขอดูหน่อย ขอขยายหน่อยนะ หนึ่งไม้เท้า เขายังรักคุณอยู่ ยังมีความผูกพัน หนึ่งไม้เท้ายังมีความผูกพันอยู่ค่ะ และถ้าความสัมพันธ์เนี้ย หนึ่งสี่ดาบเขายังยึดติดอยู่ที่คุณ และถ้าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นแบบคนรักเก่าแฟนเก่า ถ่านไฟเก่า เขารู้สึกว่าถ่านไฟเก่ามัน อยากให้ถ่านไฟเก่าลุกโชนขึ้นอีกครั้ง เขาอยากบอกว่าเขาขอโทษ เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาได้พูดหรือทำลงไปนะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ